City พันโบ Hatchback ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้มีโปรดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมครับ เริ่มตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้ครับ จนถึงวันที่ สิบหก เดือน หก นะครับ กระจังหน้าหน้าครับ ถ้าเกิดเป็นเป็น trim อาร์ เอส เนี่ย มันจะได้เป็นส่วนของกระจังหน้าได้เป็นสีดำนะครับนะ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปของผมนะครับ อยากให้ผมแปลงนะครับเป็น อาร์ เอส ก็ขอให้คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากให้ดูหน่อยนะครับ ไม่มีในส่วนของเขม่าบริเวณเครื่องนะครับ อันนี้คือเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ สาม สูบนะครับผม Earth Dream นะครับ เจริญทอมคาร์ครับ วันนี้นะฮะผมมีรถขวัญใจมหาชนมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ จะเป็นในด้านของนะฮะ Honda City พันโบ Hatchback ปี สองพันยี่สิบสอง ครับนะก่อนดูคลิปเต็มผู้ชมครับ รบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ วันนี้มีโปรดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมครับ โปร หก เดือน หก นะฮะ เริ่มตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้ครับ จนถึงวันที่ สิบหก เดือน หก นะครับ ใครได้เกิดทำการจองกับทาง Regent Home Car นะครับ at sign ด้านล่างนั่นเลยครับ วาย ที Regent นะฮะ เพื่อรับในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมฟรีไปเลยถึง หก ครั้งนะครับผมนะ มูลค่าต่อครั้งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ คุณผู้ชมคูณไปนะฮะหมื่นกว่าบาทนะครับทาง Regent ยินดี support คุณผู้ชมทุกท่านครับอ่ะผู้ชมครับเรามาเริ่มกันนะที่บริเวณนะครับผม exterior ด้านหน้าของตัวรถกันดีกว่านะครับผมนะอ่าด้วยความเป็น City ผู้ชมครับนะอันนี้มีการ minor change มาแล้วนะครับผมนะแต่ยังไม่ใช่โฉมปัจจุบันนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะฮะแต่สิ่งที่ตัว S Plus มีมาให้นะครับผมแน่นอนเลยนะครับจะมีในส่วนของไฟนะครับที่เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะจะโดดเด่นเป็นสง่ามากเลยก็คือบริเวณของไฟ Daytime Running Light ผู้ชมครับจะขึ้นอยู่ทางด้านบนนะครับเป็นไฟ Daylight นะฮะส่วนไฟหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่า Projector Lens อยู่นะครับผมนะไฟ fog lamp คู่หน้ามีมาให้เช่นเคยนะครับผมนะกระจังหน้าหน้าครับถ้าเกิดเป็นเป็น trim อาร์ เอส เนี่ยมันจะได้เป็นส่วนของกระจังหน้าได้เป็นสีดำนะครับนะถ้าคุณผู้ชมดูคลิปของผมนะครับอยากให้ผมแปลงนะครับเป็น อาร์ เอส ก็ขอให้คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวดูแลให้เนาะแต่ด้วยเป็น trim ของ S Plus ครับจะได้เป็นกระจังหน้านะฮะสีเป็นโครเมียมนะครับผมพร้อมกับโลโก้ H Mark นะฮะสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับอยากให้ดูความใสนิดนึงผู้ชมนะฮะใสกิ้งนะครับผมสำหรับโคมไฟหน้านะครับผมไม่มีสกงสะเก็ดหินเลยนะครับเราทำการเก็บงานทุกอย่างให้พร้อมใช้งานสุดๆแล้วเนาะไปต่อด้านข้างของตัวรถคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของ Trim S Plus นะครับจะได้เป็นล้อแม็กสีเป็นสี silver นะครับขอบ สิบห้า นะครับส่วนด้านยางนะครับรถเป็นปี ยี่สิบสอง แต่ยางเป็นยางปีใหม่และเป็นปี ยี่สิบสี่ ท้ายปีนะครับผมนะดอกยางใช้ได้ยาวๆนะครับช่วงล่างต่างๆเดิมสนิททุกจุดนะครับสี บางเดิมคุณผู้ชมครับ นะฮะบางเดิมกระจกครับนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงบริเวณตรงแก้มนะตรงมุมกระจกจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับสีนี่สวยครับสีขาวเดิมโรงงานขาวฉ่ำๆเลยนะ นะฮะเคาะไปบางเดิมสนิทนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็น smart keyless นะครับมีปุ่ม Honda Access มาให้เรียบร้อยนะครับสามารถเปิดรถนะครับล็อกรถได้ผ่านมือเปิดประตูเลยนะครับกรณีจะล็อกรถครับกดปุ่ม ก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับหรือจะเปิดรถครับสอดมือเข้าไป ก็เปิดรถได้แล้วนะครับ อ่ะสิ่งที่ต้องดูรถ Honda ผู้ชมครับในส่วนของเพจนะฮะเพจเดิมโรงงานนะครับมีมาให้อยู่นะฮะคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีหรือการปิ้งกระดองมานะครับไม่มีคราบสะเก็ดสีติดใดๆทั้งสิ้นนะครับกระดูกงูคุณผู้ชมดึงเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับกลมสวยๆนะครับในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะรถเป็นรถรถสีขาวนะครับแต่ตัวจริงผมบอกเลยเม็ดอาร์คเห็นชัดมากนะครับผมนะซึ่งเรานะครับไม่ได้รับประกันปากเปล่านะเพราะรถทุกคันของทาง Regent Home Car ครับเราไม่มีการในส่วนของการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากรอใหม่นะครับผมนะอ่ะสรุปไปผู้ชมครับกันศาสตร์ตรงรุ่น City ครับมีมาให้นะครบสี่บานนะครับผมนะหลังคาด้านบนนะครับผมสีบางเดิมนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาใดๆทั้งสิ้นครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin เรียบร้อยนะครับอ่ะ มาดูล้อหลังกันนะครับซึ่งฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นฝั่งที่มีตำหนิเวลาเราขับรถหรือขับขี่เนี่ยอาจจะแบบว่าแม็กนะไปขูดกับฟุตบาทนะครับซึ่งอันนี้คุณผู้ชมดูความเดิมนะครับผมไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทมานะครับดอกยางลึกๆนะครับผมช่วงล่างเดิมนะครับยางปียี่สิบสี่สี่เส้นครับเบิกมาให้เรียบร้อยนะด้วยความเป็นรถแฮชแบ็กครับผมชอบมากท้ายมันจะตัดมาแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยจะทำให้เก็บสัมภาระได้จุใจนะครับและด้วยเป็นตัวของ City Hatchback ใช่ไหมคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของไฟเบรกนะครับที่เป็น Guide Lighting เปิดตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ดีคุณผู้ชมครับสีสว่างนะครับชัดแจ๋วแน่นอนนะครับไฟเบรกรุ่นที่สามมีมาให้ครับที่บันฝนหลังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะคันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเขายังไม่มีในส่วนของกล้องส่องถอยมานะครับจะมี park sensor มาให้นะฮะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากได้ส่วนของกล้องส่องถอยครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะติดต่อด้านล่างได้เลยครับ at sign ไปที่ วาย ที ดี Gen นะครับทีมงาน Regent ทุกท่านนะครับพร้อมยินดีให้บริการทุกลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วเนาะอ่ะมาดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับผมเปิดมาเป็นประมาณไหนสวยงามไหมนะครับ โอ้โหโช้คซับแรงนะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนะอ่ะมาเริ่มที่โช้คเลยผู้ชมครับโช้คซับแรงนะ เดิมๆนะครับผมแข็งแรงทั้งสองฝั่งหัวน็อตคุณผู้ชม นะฮะหัวน็อตเดิม ไม่มีร่องรอยการแงะการเก่านะครับสายฉีดปัดน้ำฝนต่างๆเดิมนะครับผมนะมีกล้องบันทึกหลังมาให้นะครับน็อตเดิมทุกจุดนะครับและด้วยความเป็นรถแฮชแบ็กผู้ชมครับอยากให้ดูภายในนิดนึงเปิดมาแบบนี้มันสามารถใส่ของได้จุใจมากๆเลยนะกรณีเราเป็นแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับมีกระเป๋าเดินทางเยอะนะครับตีจินตนาการดูแล้วกันว่าเป็นใบไซส์ไซส์สามสิบนิ้วสองใบผู้ชมครับซิตี้คันนี้ขนของให้คุณได้นะครับผมนะถือว่าคุ้มค่ามากนะครับและไฮไลท์คันนี้นะมีเรื่องของการพับเบาะแถวสองด้วยนะดูให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการพับเบาะนะครับทั้งสองแบบให้ดูเลยนะจ๊ะมาดูภายใต้นี้หน่อยซิมีอะไรบ้างนะครับผมนะ เปิดมานะครับยางอะไหล่มีมาให้นะฮะพร้อมกับหลุมเนี่ยสีเดิมผู้ชมครับซีลต่างๆ mark ต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อนะครับมีให้ครบๆเช่นเดียวกันนะครับ แผ่นรองต่างๆเดิมนะครับไม่ใช่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคุณผู้ชมเป็นแผ่นรองเดิมโรงงานนะครับฝาท้ายซีลต่างๆนะครับเดิมโรงงานจิกไปมีรอยเล็บนะครับสวยมากคันนี้เนาะใครกำลังตามหา City Hatchback อยู่นะ ขับคันนี้ไปคุณผู้ชมครับ ไม่อายใครนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะขยับมาดูส่วนถัดไปกันคุณผู้ชม มาดูล้อแม็กข้างนี้กันนะครับ ข้างซ้ายสวยข้างขวาสวยไหมนะครับ ข้างขวาก็สวยเช่นเดียวกันนะครับแม็กตรงรุ่นนะช่วงล่างต่างๆเดิมแท้ทุกจุดนะครับ สุ่มตรวจหน่อยนะครับผม body โครงสร้างเป็นประมาณไหนนะฮะมาดูคุณผู้ชมครับนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีร่องรอยการแต่งเม็ดอาร์คมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครกำลังตามหาซิตี้เดิมๆอยู่นะครับผมฝากคันนี้พิจารณาด้วยนะครับนะฮะผมสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับผมน็อตเสาบีเดิมๆนะครับรวมถึงน็อตประตูด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปกันต่อยาวๆนะครับเครื่องยนต์คันนี้เครื่องยนต์สามสูบแถวเรียงนะครับ หนึ่งพัน ซีซีนะฮะมีส่วนของ turbocharger มาให้นะครับทำให้อัตราการตอบสนองต่างๆเนี่ยจะทำให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยความรถ segment เดียวกันคุณผู้ชมครับใน segment เดียวกันเลยนะ Eco Car City คันนี้แรงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีให้เห็นนะครับอ่ะอันนี้ผมเพิ่งดับเครื่องไปนะครับผมนะอยากให้ดูหน่อยนะครับไม่มีในส่วนของเขม่าบริเวณเครื่องนะครับอันนี้คือเครื่องเดิมๆนะครับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบสามสูบนะครับผม Earth Dream นะครับมีเทอร์โบให้นะฮะ body ผู้ชมนะฮะ น็อตต่างๆเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะนะครับไม่เคยใส่ฝาคาร์บอนมาก่อน นะฮะขยับมาบริเวณตรงคานหน้านะครับ พลาสติกเดิมนะครับหลุมเหรียญบาทต่างๆอยู่ครบนะครับขยับมาดูส่วนถัดไปนะครับฝั่งซ้ายมือ นะฮะเม็ดอาร์คเดิม สวยๆเลยนะครับฝากระโปรงหน้าเดิม นะฮะทั้งสองฝั่งไม่เคยการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับผมที่สำคัญนะฮะฉนวนกันความร้อนต่างๆเนี่ยคือตรงตามเลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น เนาะฉนวนกันความร้อนก็จะเป็นประมาณนี้ครับต้องไม่เก่าจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปครับสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบนะครับผมสำหรับรถ Honda รถ Honda ทุกคันนะครับต้องมี คิว อาร์ code ต้องมีบาร์โค้ดแบบนี้เนาะนะครับอ่ะซีหน้าลูบไปเนียบเนียนนะครับจิกไปมีรอยเล็บนะ สวยมากห้องเครื่องนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหา City หนึ่งพัน Turbo นะผมขออนุญาตแจ้งราคาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับราคาค่าตัวของเขานะ อยู่เพียงแค่หกแสน หกแสนผู้ชม สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับเรทผ่อนนะเอาผ่อน เจ็ดพัน พอนะครับไปดูภายในกันผู้ชมครับว่าภายในเขาเป็นประมาณไหนเนี่ยฮะอันนี้เป็นตัว S Plus ก็จริงผู้ชมครับแต่เขาได้กุญแจรีโมทมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็รองรับส่วนของ Push Start นะครับเข้ามานั่งแล้วนะครับ เหยียบเบรกผู้ชมกดปุ่ม Push Start ครับ ใช่ครับผู้ชมชึ่งเดียวติดนะฮะ ผมเบาแอร์สักครู่หนึ่งนะครับ มาดูภายในกันดีกว่านะครับผมนะผมเบาแอร์ก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคนะครับอ่ะ cold start แล้วเครื่องยนต์ก็โอเครอเมื่อกี้เราดับเครื่องดับเครื่องไปไม่ได้ cold start ครับขออภัยเนาะรอเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับผมนะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่าก่อนจะดูด้านในผู้ชม ประมาณนี้ผู้ชมครับเครื่องยนต์สามสูบจะต้องเดินประมาณนี้นะจะไม่ได้เดินแบบเหมือนเครื่องยนต์สี่สูบแบบหึ่นหึ่นหึ่นนะจะมีความเดินที่ต่างกันนะครับอ่ะมาดูภายในผู้ชมครับมาเริ่มที่พวงมาลัยที่ผมสัมผัสอยู่ตรงนี้นะ พวงมาลัยวัสดุเนี่ยเป็นหนังยูริเทนนะครับผมนะเป็นดีไซน์สปอร์ตสามก้านนะครับโลโก้ Honda อยู่ครบนะครับไม่มีซีด multifunction อยู่ครบนะครับ test แตรหน่อย แตรดังปกตินะครับผมพวงมาลัยปรับทิศทางได้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทิศทางครบๆเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ผู้ชมครับอยากให้ดูนิดนึงนะหน้าปัดไมล์ของเขาเนี่ยครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอลนะแต่ยังไม่เป็นแบบ ที เอฟ ที นะแจ้งให้ทราบไปก่อนนะครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับสัญญาณไฟต่างๆไม่มีโชว์นะครับไฟติดทุกดวงนะครับผม นี่ไม่มีอะไรผิดปกติทุกอย่างนะครับนะส่วนต่อไปผู้ชมครับ อันนี้ด้วยความเป็นตัว S Plus นะครับออปชั่นจะไม่ได้ค่อยเยอะนะฮะเครื่องเสียงเนี่ยเป็นแบบคลาสสิกคุณผู้ชมครับแต่เป็นคลาสสิกที่มีความทันสมัยนะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนะผมขออนุญาต test เสียงหน่อย ทำไมมันก็คือแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะอ่ะแอร์นะครับผมเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมนะเร่งแรงลมหน่อยแล้วกันมีระบบ Coolmax ให้นะครับ ขออนุญาตเบานะครับอ่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงแรงลมเมื่อสักครู่นี้ไหมนะครับเย็นฉ่ำนะฮะอ่ะเกียร์คุณผู้ชมครับเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ไม่เงานะครับหนังคมๆนะครับเบรกมือเป็น manual อยู่นะครับเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะมีในส่วนของ Trim อาร์ เอส นะครับอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ เบาะที่เขามีมาให้ผู้ชมครับ เป็นเบาะผ้านะครับทรงสปอร์ตนะฮะเป็นปรับ manual นะครับ สวยๆเลยนะฮะผมแล้วก็ภายในคือกว้างนะดูจากภายนอกรถขนาดเล็กนะแต่ผมเข้ามานั่งนี่คือกว้างมากนะครับนะอ่ะอันนี้ครับที่มีเพิ่มเติมมาให้นะครับมีส่วนของกล้องนะครับบันทึกหน้าหลังมาให้นะฮะ แสดงตรงนี้เลยเลยนะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับดูคลิปของผมไปนะฮะอยากให้ผมอัปเกรดเพิ่มเติมมาให้นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของจอ Android นะครับกล้องส่องถอยเนี่ยทาง Regent Home Car ครับยินดีอัปเกรดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะกระจกคุณผู้ชมครับตัดแสงมีมาให้เรียบร้อยนะครับแต่เป็นตัดแสงแบบ manual นะครับยังไม่ใช่ออโต้นะอันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับคอนโซลกลาง นะฮะวัสดุ เป็นพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปมาคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ soft touch นะฮะแต่ไม่มีในส่วนของรอยงาใดๆทั้งสิ้นเนาะเลขไมล์เจ็ดหมื่นผู้ชมครับคือสวยงามมากนะฮะ ที่บังแดดคุณผู้ชมครับมีพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยฝั่งคนนั่งนะครับนะสวยๆเลยครับกระจกมีมาให้ฝั่งคนขับนะครับ ไฟส่อง map นะครับติดปกติสองฝั่ง นะสวยๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องความประหยัดน้ำมันครับนะด้วยความเป็นรถ อีโคคาร์นะครับ หนึ่งพัน ซีซี ยังไม่พอครับมีในส่วนของโหมด Econ มาให้อีกด้วยนะครับถือว่าครบครันมากในตัว City คันนี้ Airbag รอบคัน Traction Control นะครับ Eco Mode คือครบทุกอย่างนะครับผมนะอ่ะเราลองมาดูไฮไลท์คันนี้กันครับคือเบาะแถวสองของเขาเนี่ยครับซึ่งสามารถปรับได้หลายรูปแบบมากคุณผู้ชมนะฮะ มาเริ่มกันที่แบบรูปแบบแรกที่ผม set set ไว้นะครับ จะเป็นการพับเรียบเนียนนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมนะจะพับแยกกันนะครับหกสิบต่อสี่สิบนะฮะอันนี้คือเรียบเนียนแล้วใช่ไหมกรณีใส่ของยาวใส่ของแบบว่าขนาดยาวขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอของสูงล่ะทำยังไงไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมีรถสักกี่รุ่นผู้ชมครับที่สามารถพับเบาะเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับกรณีเราซื้อพวกต้นไม้มานะที่มีขนาดสูง City คันนี้ครับสามารถบรรทุกไปได้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ครับที่ส่วนตัวผมชอบนะฮะ อ่ะเราลองขึ้นมานั่งกันดูคุณผู้ชมครับผมมีส่วนสูงนะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับรถไซส์นี้ นะครับ โอ้โห ผู้ชม legroom ผมเหลือมากประมาณสองกำปั้นกว่าได้เลยนะฮะวัสดุเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะฮะทรงสปอร์ตไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่า เออเสียทรงนะครับอันนี้ไม่มีเสียทรงฟองน้ำแน่นๆนะครับ legroom นะครับด้วยความรถแฮชแบ็กครับผู้ชมครับเหลือประมาณสักกำปั้นหนึ่งนะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่คือ legroom คือกว้างมากเลยนะฮะ อ่ะลองนั่งตรงตรงกลางหน่อยสิ โอเคคุณผู้ชมครับตรงกลางสังเกตเห็นไหม หัวผมติดนะนี่คนสูงมาผมครับตรงกลางอาจจะน่าลำบากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดโดยสารสี่คนครับโดยปกติสี่คนนะฮะซิตี้คันนี้ไปได้แน่นอนนะครับนะประมาณนี้ option ถือว่ามีมาให้ เต็มแล้วนะฮะกับรถอีโคคาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับราคาโปรโมชั่น rate ผ่อนนะครับที่วันนี้ผมจัดมาให้นะคันนี้หายากมาก City Hatchback นะครับถ้าใครกำลังตามหาอยู่นะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะคันนี้คือ Honda City ครับ หนึ่งจุดศูนย์ S Plus นะฮะ model year ปี สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งราคาค่าตัวของเขาเนี่ยฮะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ rate ผ่อนนะฮะเอาไปผ่อนเลย เจ็ดพัน นะครับนะแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำแบบพี่น้องคุยกันนะฮะอยากให้วางได้ผมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสักประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น พี่จ๋า ผ่อนขำๆนะฮะแล้วก็ rate ผ่อนต่างๆจะ drop ลงมาดอกเบี้ยจะ drop ลงมาอีกด้วยนะครับผมนะเอาไปใช้ได้เลยครับเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเช่าซื้อคนเดียวได้สำหรับตัว City คันนี้นะครับแล้วก็ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งครับโปรโมชั่น หกจุดหก คุณผู้ชมครับเพียงผู้ชมดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็ทำการจองกับที่ Regent Home Car ครับตั้งแต่วันที่หกนะฮะจนถึงวันที่สิบหกเดือนหกคุณผู้ชมครับรับไปเลยนะฮะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับฟรีไปเลยถึงหกครั้งนะครับผมนะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้ผู้ชมครับหากชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไปด้วยเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ